ส่วนการนัดประชุมสมาชิกคลองจั่นที่ต่างกังวลกัน คาดว่าต้นเดือนหน้าพฤศจิกายนจะมีการเรียกคุยแน่นอน ขอให้สมาชิกไม่ต้องกังวล
อุ้ย ดูตัวใหญ่จังวะ
ไม่ได้รับการสนับสนุนจาก
ทำไมดูตัวใหญ่จังวะลูก
และไม่ได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกของเขาเอง
ไม่ชิว ไม่ชิว
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่แก้ยากขึ้น
นี่เสียงอะไรลูกเสียงอะไร
ในสิ่งที่เรามีความตั้งใจ
เสียงอะไรครับ
และมีข้อมูลและมีวิธีคิดตรงนี้นะครับ และทุกฝ่ายช่วยกันสนับสนุน
เสียงอะไร
ใครมีอยู่
นี่ป้าเปิ้ลเขาฝากมาให้นี่
หมื่นหนึ่งเอาเงินหมื่นออกทั้งหมดนะครับ มันก็ไม่มามันก็สามารถที่จะ
ป้าเปิ้ลพรทิพย์ฝากมาให้เนี่ยตรงนี้ลูก
มันก็ได้แค่บางราย เพราะสภาพคล่องมันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้ามี 10,000
หาทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้
คุณเดือดร้อนจะใช้เงินพัน
ทางนี้ทางนี้
คุณเอาไปแค่ 1,500ได้ไหม แต่1,500เอาไว้ก่อน เดี๋ยวคุณได้แน่นอนแต่ต้อง รอหน่อยได้ไหมทุกคนสมาชิกเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้นะครับประคับประคอง
เอ๊ะ เอ๊ะอะไรลูก
ผมเองนั้นไม่มีส่วนได้เสียกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นเลยแต่ถูกมอบหมายพัฒนามาด้วย
ไม่ยอมนอน ไม่ยอมนอน ดูถุงมือเขาซะก่อนนี
คลองจั่นเนี่ย่
คนละสีคนละข้างเลยลูก
ได้ เงินคืนได้เงินคืนได้ความมั่นคงนั่นคือภาระหน้าที่ที่ถูกกำหนดไว้ในระยะเวลาสั้นๆนะครับ
มันเปียก มันเปียก เอ๊ะ
ก็จะพยายามทำภายใต้กรอบนี้
เอ๊ะ
ให้ดีที่สุด
เอ๊ะหัวเหม่งอ่ะหัวเหม่งอ่ะ หัวเหม่งน้อยอ่ะหัวเหม่งน้อยอ่ะลูก
สอบถามสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นที่รวมตัวกันใต้ชื่อกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อน
มองมองมอง
ที่รวมตัวตั้งแต่เกิดปัญหาฉาวโฉ่
มองมองมอง มองอะไรวะ
พบว่าจนถึงวันนี้สมาชิกก็ยังทำธุรกรรมทางการเงินไม่ได้แบบปกติมาตลอดครึ่งปีที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงสุญญากาศเดือนเมษายน
เห็นอะไรไหมลูก เจ๊ อี เอ้ย
2556 จนถึงตอนนี้มีคณะกรรมการชุดชั่วคราวเข้ามา
ไอ้เหม่งนะ ไอ้เหม่งน้อย
แต่การไปไถ่ถอนเงินก็ยังทำได้ไม่เหมือนปกติการชำระดอกเบี้ยเงินกู้ก็เริ่มมีสมาชิกบางส่วนที่หนีหาย
เหม่งน้อยเหม่งน้อยเหม่งน้อย เหม่งน้อยเหม่งน้อยเหม่งน้อย เหม่งน้อยเหม่งน้อยเหม่งน้อย
เมื่อไปพบเจ้าหน้าที่เคาน์เตอร์สหกรณ์ก็จะได้คำตอบแบบเดิมๆว่าตอนนี้ไม่มีเงินทำให้เบิกถอนไม่ได้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เรียนโฉมแค่นี้